สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่ครับเคยสงสัยกันไหมครับว่ามดนะครับถ้ามันตกจากที่สูงมากๆครับผมทำไมมันยังไม่ตายครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับถ้าเทียบขนาดของมดกับการตกจากโต๊ะต้นไม้ก็น่าจะสูงมากๆแล้วนะครับสำหรับมดครับเราเคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมมันถึงไม่ตายครับหรือต้องสูงเท่าไหร่ครับมันถึงจะตายครับแล้วหัวใจมันไม่วายก่อนถึงพื้นเหรอครับเมื่อเวลาวัตถุตกลงมาระยะหนึ่งในอากาศนะครับตัววัตถุจะต้านอากาศไปด้วยครับทำให้วัตถุชิ้นนั้นนะครับต้านลมขณะที่ตกลงมาครับและการที่ต้านลมไปด้วยนี่นะครับผมและตกไปด้วยนั้นจะทำให้ความเร็วในการตกกลายเป็นความเร็วที่เรียกว่า terminal velocity นะครับก็คือความเร็วสุดท้ายหรือความเร็วปลายนั่นเองนะครับความเร็วสุดท้ายหรือ terminal velocity นะครับเป็นสมบัติทางกายภาพทางอากาศพลศาสตร์หมายถึงความเร็วลมสูงสุดที่ทำให้วัตถุลอยตัวอยู่นิ่งในกระแสอากาศนะครับภายในอุโมงค์ก่อนที่จะปลิวหลุดกระเด็นออกไปนั่นเองครับซึ่งแรงต้านอากาศที่กระทำต่อวัตถุนั้นครับจะหักล้างกับแรงโน้มถ่วงพอดีครับความเร็วที่ตกลงมาจึงคงที่ครับตอบได้ว่าหากมดตกลงมาจากที่ความสูงมากๆก็จะทำให้เกิด terminal velocity นะครับในระยะเวลาที่ตกมาเพียงไม่กี่เมตรจากความสูงที่ตกลงมาแล้วเท่านั้นนะครับก็คือจะตกที่ความสูงระดับใดก็ตามนะครับความเร็วที่ตกลงมานั้นนะครับก็จะคงที่ครับตอบได้ว่าหากมดตกที่ความสูงมากๆนะครับก็จะทำให้เกิด terminal velocity นะครับในระยะเวลาที่ตกเพียงไม่กี่เมตรจากความสูงที่มันตกลงมาเท่านั้นเองนะครับและด้วยความที่มดมีน้ำหนักน้อยนะครับเฉลี่ยไม่กี่มิลลิกรัมนะครับความเร็วปลายทางหรือว่าความเร็วสุดท้ายของมดนะครับก็จะมีแค่ 6.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับตามแผนกฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ครับจะแตกต่างกันมากจากความเร็วปลายของมนุษย์ครับที่ประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าแตกต่างกันค่อนข้างมากเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับมดตัวหนึ่งนะครับนั้นเบามากหากคุณโยนมันออกจากยอดตึกระฝานะครับจนมันมาถึงความเร็วสิ้นสุดของมันก็คือที่พื้นนะครับมันจะเดินทางด้วยความเร็วประมาณ 6.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนื่องจากขนาดและน้ำหนักของมดนั้นมีแรงต้านอากาศที่คงที่ครับและแรงมากจนแรงโน้มถ่วงของโลกไม่สามารถที่ดึงมันลงมายังพื้นโลกได้เร็วขึ้นนะครับเนื่องจากความเร็วที่ช้าและโครงกระดูกภายนอกที่แข็งแกร่งของมดแล้วนะครับซึ่งรองรับแรงกระแทกซึ่งพวกมันจะไม่ได้รับความเสียหายจากการตกที่สูงใดๆเลยนะครับการกระแทกก็เหมือนกับว่ามันตกลงไปเพียงไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วยังมีสัตว์อื่นๆอีกหลายตัวนะที่มีความเร็วปลายหรือว่าความเร็วสุดท้ายที่ต่ำนะครับซึ่งจะไม่ทำให้พวกมันตายหากตกจากที่สูงครับซึ่งมีบางกรณีที่หนูตกลงไปหลายพันฟุตจากปล่องเหมืองนะครับพอตกลงไปถึงพื้นมันก็รีบวิ่งออกไปทันทีนะครับนี่เป็นเพราะความเร็วปลายของพวกมันต่ำมากๆนั่นเองนะครับและสัตว์อีกชนิดหนึ่งก็คือแมวครับที่มีโอกาสรอดชีวิตสูงถึง 90% ครับจากการตกจากที่สูงครับมันมีความเร็วปลายหรือความเร็วสุดท้ายที่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับการเอาตัวรอดจากการตกจากอาคารหลายชั้นของมันก็คือนะครับมันจะกางลำตัวออกเพื่อเพิ่มแรงต้านของอากาศครับจากนั้นพวกมันจะบิดร่างกายเพื่อให้ขาลงพื้นก่อนครับทำหน้าที่เป็นโชคอัพและพยุงร่างกายเพื่อให้รับแรงกระแทกนั่นเองนะครับแล้วเขายังวิจัยกันด้วยนะครับแมวที่ตกตึกที่สูงกว่านะครับจะมีโอกาสรอดมากกว่าแมวที่ตกตึกที่ต่ำกว่านะครับเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้นครับเพราะว่า ตึกที่ต่ำกว่านะครับลงมาก็ค่อนข้างเร็วนิดนึงครับจะทำให้แมวไม่สามารถจัดระเบียบร่างกายของมันได้นะครับทำให้มันตกมากระแทกพื้นครับแต่ถ้าตึกที่สูงกว่านะครับมันยังพอมีเวลาให้แมวจัดระเบียบร่างกายของมันนะครับให้มันเอาเท้าลงมันก็จะทำให้มันมีโอกาสรอดมากขึ้นนะครับและก็ยังมีคนไปตั้งกระทู้ถามในเว็บไซต์พันทิปอีกด้วยนะครับว่ามดตกจากที่สูงสูงเท่าไหร่นะครับมันถึงจะตายครับ แล้วก็มีชาวเน็ตหลายคนนะครับมาตอบคำถามครับหลายๆคำถามนะครับเดี๋ยวผมลองเลือกมาให้ดูสักหน่อยนะครับคนนี้นะครับเขาก็บอกว่าถ้ามันยังหายใจไม่โดนตัวอะไรโฉบไปกินหรือไปตกในที่ไม่เหมาะสมสูงแค่ไหนมันก็ไม่ตายความเร็วสุดท้ายในอากาศของมดแค่ประมาณ 1-2 เมตรต่อวินาทีเท่านั้นไม่มากพอทำให้มันตายหรอกครับ ส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบนะครับเขาบอกว่างั้นมดก็เทพกว่าแมวอีกนะสิไม่รู้มาก่อนเลยแล้วมีสัตว์อะไรอีกไหมที่ตกจากที่สูงแล้วไม่ตายส่วนคนนี้นะครับเขาก็ตอบบอกว่าไม่ตายหรือหาซากไม่เจอกันแน่ครับ ส่วนคนนี้นะครับเขาก็บอกว่าบางทีก็ปลิวกลับเข้ามาในตึกเหมือนเดิมเลยรอดเฉยเลยครับ ส่วนคนนี้นะครับเขาก็บอกว่าไม่ตายนอกจากไม่โดนอะไรไปบี้ไปเหยียบมันนะครับ ส่วนคนนี้นะครับเขาบอกว่าเขาเคยทดลองแล้วครับโดยการโยนมดออกจากเฮลิคอปเตอร์บนที่สูงในตอนนั้นผลออกมาปรากฏว่า มดหายโอ้โหก็ถือว่าเป็นคำตอบที่แบบโอ้โหสนุกสนานกันไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ